โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ ตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร นำเสนอความคืบหน้าของโครงการในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะทีมจ้างงานตำบลสว่างได้เข้าศึกษาดูงานที่ไร่เติมฮักบ้านบัวใหม่พัฒนา เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปแนะนำเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนปฏิบัติงานร่วมกันวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะทีมจ้างงานตำบลสว่างได้นำเกษตรกรเข้ารับฟังคำชี้แจง เรื่องการขุดสระน้ำจากกรมพัฒนาที่ดินผู้รับเหมาขุดสระและเกษตรอำเภอพรรณานิคม จากนั้นเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินได้สาธิตการวัดแปลงขุดสระของเกษตรกร นายปริญญาชัยปัญหา เกษตรกรบ้านสว่างหมู่หนึ่งวันที่ ยี่สิบ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมจ้างงานตำบลสว่างได้ลงพื้นที่สำรวจ และได้วัดแปลงขุดสระน้ำเพื่อเตรียมความพร้อม รอผู้รับเหมาลงพื้นที่ขุดสระภายในเดือนมิถุนายนนี้จากการสำรวจพื้นที่พบว่าแปลงเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการส่วนใหญ่เป็นพื้นที่โล่งและมีบางส่วนที่มีต้นไม้ปกคลุม แต่คาดว่าการดำเนินงานขุดสระน้ำจะแล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดการนำเสนอความคืบหน้าของตำบลสว่าง อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร สิ้นสุดเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ